อีกแล้วพี่น้อง โอ้ยัง หมูแดงอีกแล้วพี่น้อง โอ้แตกโอ้ มานี่แล้วพี่น้อง หนูยังอ่ะเนี่ย
หนูแบบ
หนูผ่านปะ
หนูผ่านเออ
โอ้พี่น้อง หกแต้มไปเบาๆเนาะหนู สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป่องป่ายเบิร์ดสุขคนสุขคนพี่น้อง มื้อนี้พุดบ่าวลาวได้มายามกับดักตะหนูอีกแล้วพี่น้อง ยามกับดักตะหนู อยู่เทิงฟูเด้อมื้อนี้เด้อ นี่มีห้อยห้องของเบิงนี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมหน่อยปะ นำมาพี่น้อง ไปใส่กับดักตะหนูอยู่ภูเนาะ น้ำใสๆเย็นๆพี่น้อง กับบรรยากาศเนาะ ตอนเช้าๆประมาณ หกโมงเจ็ดโมงพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวบ่าวพุดสิพาขึ้นเนาะ มานำมานำมา Let's go ไปพี่น้อง โอ้ มานี่แหละพี่น้อง หนูยังอ่ะเนี่ย
หนูแบบ
หนูผ่านปะ
หนูผ่านเออ
โดนพี่น้อง แต้มหนึ่งพี่น้องโดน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  ไป ล้างต่อไป
หลักที่สองเรียบร้อยเลยได้พูดเลย
แล้วก็
ล่าสุด
โดน ไป ล้างต่อไปพี่น้อง พี่น้อง
อัดพูดถึงสาม
เดิน เดินทางขึ้นมา ยามกับดักตะหนูฮอด ใกล้จะฮอดสันภูจอมภูแล้วพี่น้อง อะไร เบิ่งไหมบรรยากาศนี่ ทางภูป่ามาป่าไม้พี่น้อง นี่เฮามากันสองคนพี่น้อง เบิ่งหนทางหนทางทางลมพี่น้องโอ้ ปู ยังยาวไกลพี่น้องยังได้ขึ้นเทิงปุ๊ ฮอดจอมมันพูพี่น้องจอมภูพู ผมแม่นเขาง่ายเด้อพี่น้องเนาะกับหนทางการเดินทาง ของพวกเฮาเนาะ ยังอีกยาวไกล ยามกับดักตะนูก็ได้ประมาณสี่ห้าลางนี่เนาะบ่ถึกพี่น้องถึกแต่ตัวเดียวพี่น้อง ประมาณอยู่ โอ้ย เมื่อยหลายเมื่อยหลายพี่น้อง ได้มานั่งพักผ่อนหน่อยหนึ่งเนาะ พักผ่อนเอาแห้งก่อน เพื่อสิขึ้นไปต่อทางนั้นเนาะ ไป let's go โดนพี่น้อง โดนโดนโดนหนูยัง หนูวายน้อยพี่น้อง อ๋อ หนูวายน้อยหนูวายน้อย โดนแล้วโดนแล้วไปไปล้างต่อไปพี่น้อง นี่แล้วพี่น้อง หนูยัง หนูแดงอย่างนี้แหละพี่น้อง โอ้แตกพี่น้องหนูวายน้อยพี่น้อง โดน สองแต้มพี่น้อง นี่ สองแต้มจัดเต็ม สองแต้มสองแต้มแตก ไปไปเบิ่งหลังต่อไป แล้ว หนูยัง หนูวายน้อยพี่น้อง โดน โดนโดนโดน งามลายงามลาย ไปเบิ่งหลังต่อไป โดนนี่แหละพี่น้อง หนูยัง หำตรงเลยหนูวายน้อยพี่น้อง โดนโดนสี่แต้มเลยพี่น้อง สี่แต้มนี่เลยพี่น้อง สวยงามสวยงาม มัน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  บรรยากาศเนาะ ตะเวนกำลังโพมขึ้น อ่ะพี่น้อง ไปเลยไปกันเลย ไป เดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง โอ้ มาตามห้อยเก่าเด้อ ทางนี้บ่ถือพี่น้อง ไป ไปเบิ่งหลังต่อไปพี่น้อง
คือดูเดือด
อ่า
โคตรเละเลย
ลูดสองหลังกูพ่อ หนทางยังอีกยาวไกลพี่น้องเอ้ย ขึ้นภูลงภูพี่น้อง นี่ ลงมา เอาพุดขึ้น เมื่อยไรเมื่อยไร สู้ทนกันนะพี่น้อง ไป เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งอยู่ลุ่มพุ่นแหละ ได้หลายหรือบ่ได้เนาะ การใส่กับดักตะโนมื้อนี้วันนี้ ก็มันอยู่ลำเล็กลำน้อยพี่น้อง ไปไป เดินทางลงไปละ ตอนนี้กำลังปีนเขาลงพี่น้อง Let's go ไปโอ้พี่น้อง หกแต้มไปเบาๆเนาะหนูหวายหนูนานได้เบิดครบเลยพี่น้อง หกแต้มหกแต้มพี่น้องนี่ มาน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 พี่น้องมาน มาลายมาลาย มาพี่น้องพุดบ่าวลาวก็ได้ยาม กลับไปที่เหียบห้อยแล้วพี่น้อง วันนี้มื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ยามกลับดักตัวหนูไปที่เหียบห้อยแล้ว ได้หกโตพี่น้อง นี่ มื้อนี้ได้มานอยู่พี่น้องหกแต้มนี่ สำหรับยามกับดักตัวหนูวันนี้มื้อนี้พี่น้องนี่ หกแต้มเบาๆพี่น้อง กับบรรยากาศ ฮ้อนๆเนาะพี่น้องบ่แม่นหนาว <laughs> มื้อนี้ก็ได้มาสรุปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอะไรพี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้ ก็แดดแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ อยู่ดีมีแห้งแล้วแดดออกแล้ว แดดลมแดดลมแล้วพี่น้อง เป็นหนูหวายน้อยพี่น้อง หนูหวายบ่ใหญ่ ลูกหนูหวายพี่น้อง เมื่อวานนี้ได้หนูหวายใหญ่มื้อนี้ได้หนูหวายน้อยพี่น้อง แม่มันจักไปไส พลาดสองหลังพี่น้องเอ้ย มันแก่ไปมันบ่ได้ มันบ่ลั่นกลับบ่ลั่นเนาะ เสียดายพี่น้อง เสียดายอย่างนัก กะ มื้อนี้กะ บัดนี้เราสิพักผ่อนแล้วพี่น้องการใส่กับดักตัวหนูมัน เดี๋ยวเราสิมาไปใส่เบ็ดใส่ก้างให้พี่น้องลงทางน้ำไปได้พี่น้องมื้อนี้มันร้อนแล้วพี่น้อง มันร้อนแล้วก็ลงทางน้ำหาปลาดุกปลาค่อมาปิ้งแหล้วจักหน่อยก็ได้ ได้อัปเดตแล้ว บรรยากาศ ตอนนี้ประมาณ เจ็ดแปดโมงพี่น้องยังบ่ได้กินข้าวเช้าซ้ำมื้อไปเพิ่นจึงได้กินข้าวเช้า ก็มา สรุปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ การใส่กับดักตะหนูมื้อนี้ วันนี้ ก็พอได้กินอยู่พี่น้อง ก็บ่ถึงขั้นว่าหลายพี่น้อง ก็พอได้ ปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ หนูก็หนูบ่ใหญ่ดอกหนูวายน้อยพี่น้อง ใส่อยู่ภูปุ๊ ภูวัดพู พี่น้อง ลงมาฮอดทงเพลงแล้วตอนนี้ ลงมาทางเบิ่งเสียงนกเสียงหนูฮ้องพี่น้อง บรรยากาศ แดดออกโอ้เบิ่งตะเวนก็งามเลยพี่น้อง
ลงมานี่
ไป แปลงกระลับพี่น้องเอ้ย กระลับมันลั่นบ่คักพี่น้อง มันจักอะไร มันหนูดึงไปแล้วมันบ่ลั่นพี่น้องเอ้ย แปลงคักๆ แปลงให้มันเข้าเป้าข้างในพี่น้อง ตากล้องเฮามันยังคืออย่าหลับอย่านอนอยู่ก้มเบิ่งหำตัวเองอยู่ตากล้องก็ได้
กูจะหาบอลนั่ง มันเปิ้นครับ
เบิ่นมันยังฉันนี่นอนนั่งซ่าเอาแล้วนะพี่
โอ้ยเบิดแล้วหนังกูไม่ได้เบิ่งนะ
นั่งพอ
หนังไอ้เข้
โอ้ยเบิ่งย้อนหลังก็ได้
นี่ของกูมีเบิ่ง YouTube
YouTube ไปละค่ะ
กากตาย YouTube สิเบิ่งวันพีซเด้อ
เอาล่ะเก้าล้างเลย <laughs> ซื้อไม่ไหม้จากรอยล้างชำนี้เนาะไปเปิดเลย
พอต่อ
ท้องห้องเลย
ท้องมึงเหรอ
กูกัน ท้องกู
ก็ท้องมึงแหละ
มันอยากเข้าเลยพี่น้องเอ้ยเจ็ดแปดโมงเลย นี่ ใหม่ๆพี่น้อง งามๆเบิ่งนี่คือสิคักแท้ๆได้อพี่น้อง อืม สมูทสมูทนะเด้อตากล้องเด้อ เอามาพี่น้องมา เดี๋ยวบ่าวพุดจะได้อำลาพาจากได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พุดบ่าวลาวได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะเออ ฝากขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละติดตามขอคนคอมเมนต์นะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พุดบ่าวลาวได้มีกำลังใจเนาะ มื้อนี้วันนี้ก็ยามกลับดักตะหนูก็ได้หลายอยู่นะครับผมได้ หนูแดงหนูนั่นนะพี่น้องเนาะหนูลูกหนูหวายนะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศตอนนี้ก็สิได้เมื่อกินข้าวกินน้ำและอยากข้าวอยากน้ำแล้วพี่น้องสิได้อำลาพาจากเพลงพี่น้องแต่เพลงชะนี้เนาะ เอาเดี๋ยวพี่น้องเฮาสิมาจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นทีหนึ่งเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พุดบ่าวลาวได้มีกำลังใจให้คลิปใหม่ๆเพื่อให้พี่น้องได้ชมเบิ่งได้เบิ่งได้ชมเนาะพี่น้องเนาะเออ กดติดตามไว้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อการใช้กับดักตะหนูวันนี้มื้อนี้ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะจังหน่อยนี่หนูนี่ เออเอาพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวพุดสิได้อำลาพาจากพี่น้องแต่เพียงเนาะ สิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง